น้องแฝด สองจุดเก้า ขวบ เป็นผู้ชาย สองจุดเก้า ขวบ ไม่พอใจหรือดีใจก็กรี๊ด คือมันเป็นการแสดงอารมณ์อย่างหนึ่ง เหมือนคล้ายๆว่าพอกรี๊ดแล้วมีคนแบบ action กลับมาเขาก็จะกรี๊ดใหญ่
อืม
แล้วพอไม่พอใจก็กรี๊ด กรี๊ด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  นั่นคือการแสดงอารมณ์ของเขา แต่ทีนี้พ่อแม่มักจะไม่ได้เบรกธรรมดา เขาเบรกแบบนี้ เสียงดังอะลูก พัวเข้าไปหนึ่งทีหรืออะไรเงี้ย แม่บอกแล้วใช่ไหมให้เงียบๆเล่นเงียบๆ โอ้โห แม่มึงก็ไม่เบาเลยเนาะ เสียงดังกว่าลูกอีกนะบางทีอะ เราจะทำยังไงให้เขาแสดงอารมณ์หรือจัดการอารมณ์ของเขาได้ดีกว่าการแสดงอารมณ์แบบนี้ แล้วเราจะต้องทำยังไง เราต้องบอกว่าสนุกเลย โอ้ สนุกมากๆ เล่นใหญ่กับเขาเรื่องความสนุกก่อน เข้า เข้าใจเขาก่อนว่าเขาสนุก เสียงดังนะ บางทีเราเล่นสนุกเบาๆได้ลูก เสียงดังหม่าม้าเจ็บหู เบาๆนิดนึง หรี่เสียงให้หม่าม้านิดนึงค่ะ จังหวะที่เขากรี๊ดกรี๊ดอยู่แล้วเราบอกหรี่เสียงสิหรี่เสียง แล้วเราไปหมุนหน้าอกเขาอะไหนมีปุ่มอยู่ตรงไหนนะ ปุ่มอยู่ตรงไหนนะ ปุ่มอยู่ตรงนี้เปล่านะ ขอกดหรี่เสียงหน่อยนะ แต่ต้องระวังนะ อันนี้เหมือนเป็นการไปเล่นกับเขา เขาก็จะแบบกรี๊ดหนักกว่าเดิม
อืม
กรี๊ดเล่นน่ะ
<chuckles>
กรี๊ดเล่นเข้าใจป่ะแต่ในที่นี้คือเราได้ความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา
อืม
เพราะเราไม่โวยวาย
อืม
ตอนโกรธเขาก็กรี๊ดจัดการไง โกรธมากเลย โกรธอะไรวะ เราต้องไปดูก่อน เขาโกรธอะไร เวลาไม่ชอบบอกมาม่าได้นะ ว่าไม่ชอบ ไม่ชอบบอกไม่ชอบได้นะ พูดซ้ำสองรอบสามรอบ พูดเหมือนเดิม พูดเหมือนเดิมเหมือนคนบ้าทุกคน
อืม
แต่กูไม่ได้บ้านะ เหมือนกอไก่อ่ะ คุณก็ยังกอไก่อยู่ประมาณหมื่นรอบกว่ามันจะพูดกอไก่
อืม
เข้าใจป่ะ
อืม
ดังนั้นกว่าเขาจะทำได้เราก็บอกไม่ชอบเลย บอกได้นะ ถ้าไม่ชอบบอกได้นะ จังหวะนั้นคุณจัดการอารมณ์ตัวเองได้แล้วก่อน
อืมหนึ่งละ
ปิ้ง ได้ติ๊กถูกหนึ่งอันแล้ว เท่ากับว่าเด็กจะเรียนรู้การจัดการอารมณ์แบบนี้ แล้วทำอีก ถ้าเขาทำอีกพูดแค่นี้เหมือนเดิม เขาก็จะเรียนรู้ว่าเราเคารพเขา เด็กจะรู้สึกว่าเออแม่เคารพเขานะ ต่อให้ฉันกรี๊ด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  แต่แม่ก็พยายามพูดด้วยความแบบใจเย็น ไม่ชอบเลย เจ็บหูมากเลย เวลาหนูกรี๊ดหม่าม้าเจ็บหู รอบหน้าเบาๆกว่านี้หน่อยนะ ขอร้องเข้าใจป่ะ ความสนุกอะมันได้ เอาความสนุกไว้ตั้งไว้ที่เดิม หนูยังสนุกได้ลูก แต่เบาๆให้หน่อย หม่าม้าคุยโทรศัพท์อยู่ค่ะ เก็ตปะ?